สวัสดีครับแอปครับไอทีอาเฮียแม้ว่าตอนนี้อาเฮียจะยังไม่มีเวลาทำคลิปใหม่ๆให้ แต่เวลาไปเที่ยวเนี่ยยังมีถ่ายคลิปไว้อยู่เผื่อใครจะคิดถึงนะครับ คลิปนี้เกิดจากลูกชายน้องอันวาอายุ 4 ขวบเนี่ยตามดูคลิปที่พ่อแม่ไปเที่ยวฮอกไกโดมาตั้งแต่เล็กเลยอยากไปเที่ยวฮอกไกโดบ้าง ซึ่งถ้าใครอยากดูก่อนหน้านี้เนี่ยตามไปดูได้ 5 ep ด้านล่าง ส่วนรอบนี้เน้นไปที่ซัปโปโรและข้างเคียงกัน ถ้าใครพร้อมดูกันแล้ว ไปดูกันเลย จะไปไหนครับ
ไปไหน ไปไหน
ฮอกไกโด
อ๋อ
แต่ว่าไปนานนะนาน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 
ไปเลยนะ
ไปนาน
ไปนานนะ มีลูกหมีด้วยนะ
เห็นหิมะไหมครับลูก
เฮ้ย
Do you see snow? It's snowing. มาขึ้นบัสชั้นหนึ่งนะ
อันมาเมื่อกี้ออกมาจากสนามบินแล้วหนาวมากไหม
Yes, that's because it's with the fan.
หนาวเพราะว่ามีอะไรตกลงมา
Snow and fan.
อ๋อ snow
Also fan. Doesn't work.
นี่อยู่ใน tunnel นะ
Oh, no.
tunnel ออกแล้ว
Where did the
อันไหน snow
Maybe.
ยังมีอยู่ โอ้ snow ตกเต็มเลย
Oh, I see no.
นู่น
There.
ลมแรงด้วย
Okay.
นี่คือกลุ่มคนที่หนาวที่สุดในฮอกไกโด เขากำลังจะหมดหนาวกัน แต่คนพวกนี้
ตอนแรกมาแบบน้อยๆเสื้อน้อยๆผ้าวูน้อยๆโอ้โหหนาวไม่ไหวเลยอะ กลับไปเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเสื้อกันทุกคน เพราะว่าวันแรกมาเราเจอหนาวเลยไง ต้องปรับตัวก่อน รถ
ตอนนี้เราใน aoao sapporo เป็นอควาเรียมใจกลางเมือง หรือที่จะเจอตัวอะไรบ้าง
มากันในห้องแลบเพา
โอ้กุ้งนี่สวยเว้ย
ะกุ้งเพาะปลา
นี่เป็น Japanese eel โอ้ ตัวยาวเลยนะ ไปต่อกันเลย
โอ้มันอยู่ในท่อลูก มันอยู่ในท่อ
อยู่ในท่อ
ขึ้นมาดูไหม มาเดินไหม
เออ
เดินมาจะได้ออกกำลังกายหน่อย
The
มาลงมาเดินมา ลงมาลงมา
Hermit crab
Why you walk? I don't see anything.
ดูเขา กินอะไร ลองเห็นเลย
Oh yes.
โอ้ hermit crab
You. Oh, where is it gone? Huh? See?
อ้าวว่าหาย <laughs> ไม่เห็นว่ะ นี่ไปดูเร็วไปดูเร็ว นี่ดูอาม่าดูนี่เร็ว
โอ้ my god
<gasps> ตัวเบ้อเริ่มเลย
So big ไม่เคยเจอใหญ่ขนาดนี้เลย
ดูตัวนู้นสินี่ตัวนู้นดูตัวนู้นดิ
No.
ดูนี่ดิ
Oh no.
โอ้
มาดูตัวนี้ดิ นี่ติดหลังเต็มเลย
อันนี้เป็นอนิโมนี
Sea anemone เอามาดู Sea anemone สิครับ
Oh.
เอามาดู Sea anemone สิเอ็นมา
Be careful.
เขาเรียกเปลือกหอยเป็นเปลือกหอยที่มี
Come here come here
sea anemone อยู่ เป็นเปลือกหอยที่มี sea anemone อยู่ข้างหลังอีกทีนึงเท่มากเลยนะ
ว้าว
Cool.
What?
หนูอยากเห็นอีกแอคโลโต้
เขาเขียนชื่อว่า Anderson Salamander
What?
What is this one? It's a coral?
I think it's this color, but it's move.
It's moved, really?
Yes.
Oh, it's alive?
I don't know.
ไหนชื่อไหนมาดูซิชื่อไหน
What's it?
แล้วก็พลาดอันแรกแล้วเหรอ
เขาชื่อว่า Basket Star ลูก
Basket Star เป็นซีรีส์แฮร์รี่คือเหมือนเป็นปกแบบแฮร์รี่แฮร์รี่เนี่ยทุกตัวเวิร์เนี่ยเป็นแฮร์รี่หมด
อ๋อว่ามันขยับได้ด้วย
ใช่ขยับได้เนี่ย ตัวนี้ชื่อว่า
เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไร เนี่ย
Upside Down Jellyfish
เออจริงด้วยเหมือนเลย
Upside Down Jellyfish โอ
เอาไซดาไห้ม
เท่มาก
ไซดาเลยเนาะ อันนี้ชื่อว่า Bubble Coral มีปูข้างในด้วย มีปูกุ้งข้างในด้วย นี่อะไรนี่อะไรนี่นี่อะไรอะ Feather Star <gasps> สวยจังเลย
เอามาไปดู
ผมดูอะไรอยู่เนี่ย
นี่ไปดู bubble bubble เอาอีกแล้ว
ดูนะ
Go! You
อ้าวไปแล้ว
are you real?
Snake Naked Turtle คอยาวมาก มาดูเลยอยู่ครับอุ้ยสวยสวยอะไรอ่ะ เขาชื่อว่า Ribbon Moray ครับลูก Ribbon Moray
Way! Oh my goodness!
เนี่ยปากเหมือน Moray eel เลย
No! No!
มันเป็นมอลเล่เหมือนกันแต่ว่า
อันนี้อะไรนี่อะไร นี่ชื่อว่า Siberian Stone อ่านยากจัง กับหัว Lounge
Gosh.
มากเลยอะ
Brittle
Brittle Star
Star
เหมือนพวกลวดแบบกันของเลยโอ้โหเฮ้ยดูมันขยับดิ
You.
จะกระดือยไหม
Yes. It's
วิ่ง
poisoning.
วิ่งวิ่งแปลว่าอะไร
น่าจะแบบเรื่อยๆขยับขยับป่ะ มาที่ต่อมานี่นี่ นี่เป็นซีรีส์ Wiggling นี่ตัวอะไร
What's this?
Tire Track Spiny Eel
ดิ้นดิ้นเออใช่ขยับขยับดิ้นดิ้น
Pretty. Oh. Let me see next.
อันนี้จะหาเจอไหมนะ
Wiggling เหมือนกันอันนี้
Congo eel เป็น eel นะ ตัวจะยาว
ใครเจอ eel ตัวนี้ก่อน
หาเจอ eel ก่อน
ใครเจอตัวนี้ก่อนไหนจริงเหรอไหน
แม่เจอแล้วแม่เจอแล้ว นี่ปะนี่ไงตัวใหญ่มากเลย
อุ้ยตัวมันเริ่มเลย
ทางนี้ลูก come on
Yes.
เนี่ยโอ้ยอย่างกับงูแน่
Here.
อันนี้ชื่อว่า Reed Fish
Yes.
เหมือนงู
You.
อุ้ยสายกระเด็นเลย
เลย ต้องมีแล้ว
Down, down, go down. They can.
นี่มารู้จักใช่ไหมลูก
This have.
Garden eel ใช่ไหม
Spotted Garden Eel
อุ้ยนี่ก็เหมือนงูเลยลูก
มานี่นี่
Oh.
นี่คือคุณอ่ะ
ชื่อว่า
I think.
Harlequin Snake Eel Snake Eel เลยนะ
Stop.
น้องมันเหมือนงูมาก
มีหอยด้วย
<laughs> เป็นเพื่อนกัน
<laughs> What?
อุ้ยนั่นงูของจริง อันนี้อะไร นี่นี่เฮ้ยนี่มันงูน้ำปะ
Masked Water Snake
อ๋อใช่งูน้ำลูก
Just wait.
นี่ไงงูน้ำ อันนี้งูบกใช่ไหม
This is
Japanese Rat Snake
อุ้ยมีงูด้วย
finish.
โอ้อันนี้ใช่มอลเล่ยัง
No.
อันนี้ Tiger Snake Eel
Tiger snake you.
กับ Many Eye Snake Eel หุยมีสองตัวเหรอ
I you.
Many Eyes หรือว่ามีสองชื่อ
อ๋อสองชื่อมั้งที่หัวมันดูเหมือนมีตาเยอะๆใช่ไหม
ที่หัวมันดูเหมือนหลายตา แต่จริงๆแล้วเป็นลาย
อ๋อ
ไม่ใช่ตาแต่เป็นลายมัน ทางนู้นทางนู้นต่อ
Look. What's this?
อันนู้นเป็นซีรีส์ใบไม้
Slipper lobster ดูสิ
Slipper เหมือนรองเท้าแตะเหรอ
ตัวแบนไหม เป็น flatten เนี่ย flattened ตัวแบนๆนี่ก็มีนะ
Night.
นี่ก็มีนะ
Two. Oh my goodness,
เฮ้ยอันนี้เป็นเหมือนปลาที่เหมือนก้อนหิน ชื่อว่า เฮ้ย Angler Catfish Angler Catfish Catfish คือปลาดุก
Angler catfish ดูเขาขุดอยู่ในทรายลูกเขาพลางตัวปะ
เหมือนใบไม้อะเขาตั้งใจใช้เป็นใบไม้แบบเนี้ยลูกนี่
เขาพลางตัวปะ
เขาอยากใช้เป็นใบไม้แบบนี้ Flatten เนี่ยเป็นซีรีส์ flatten เนี่ยแล้วก็นี่ไงใบไม้เหมือนใบไม้โอ้เหมือนมาก
Look.
โอ้ยใบไม้ชัดๆเลยเนี่ย
No!
Amazon Leaf Fish
I suddenly fish.
เหมือนเนาะ เหมือนนี่ด้วย เหมือนปลาตากแห้งเลย
Yes, but
อ้าว
a lot of fish
ปลาสีสวยเนาะ สว่างมาก
Look, there's more.
นี่เป็นต้นไม้เฉยลูก
Good. Nothing? Oh. No.
Eternal Forest
Oh, okay. Oh.
Autumn Leaf Underwater ทางญี่ปุ่นเขียน Ammonite
Ammonite.
ใช่
Ammonite ลูก
What's this ammonite?
Ammonite is a
Is
หอยที่อยู่มานานแล้วลูก หอยตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ครับ
oh. <laughs> No.
เอามาดูเอามาหันซ้ายเจออะไรอ่ะหันซ้ายอ่ะ <gasps> อะไรอ่ะ นี่ นี่นี่นี่
What's this? What's this?
อันที่อันอย่าข้ามอย่าข้าม
It's starfish.
วูมิยูริอะไรไม่รู้ลูก
<laughs> What's that? Go. Huh? I didn't. I.
You saw it already. อาซาลาโต้ไงนี่อาซาลาโต้ไงเป็น
Yes.
living fossil.
This one. This one.
This one marble lungfish.
Fish.
Next one, next one. You will wow it, you will wow it. See it, see it. นี่นี่นี่ <gasps>
What's this? What's this?
ใช่ bowhead whale ปะ
อ้าวเขียนชื่ออะไร
ดูจากในรูปไม่ออกอ่านไม่ออกภาษาญี่ปุ่นหมดเลย
What's this?
ไปดูซิไปดูซิเข้าไปดูเข้าไปดู
ดูในรูปสิใช่ bowhead whale ปะ
ไปดู
หรือว่ารูป
Two.
ใช่ปะมาจากถูกไหม
I think so.
ตัวอะไร
What was that?
So big โอ้โห
ตัวอะไร
Giant Salamander
Giant salamander.
ใหญ่มาก ตัวยาวเท่าวาปะเนี่ย
ไม่ขนาดนั้น
Nearly, but I think so.
นี่ bowhead whale ไม่ถ่ายรูป
อ๋อ นี่ก็เป็น living fossil เหรอ
The tree is What is stand on? Do you see?
ครับค่ะ
There. Yes, yes.
นี่ตัวใหญ่สุดเลยเนาะ
อืมใหญ่มาก
I think it's going over there. What's in
ใจแอนกัดดิออนกีออน
it?
มัดเหรอใจแอนกัด มัด เบาๆหน่อยนะลูกนะ ไม่เมื่อยจังนั่งก่อน
Black Ray Goby
Make up be
Blue Stripe Cave Dwarf Goby โหชื่อยาวจัง
Go yep. I want to.
อันมาอันมาอันมา
What?
Blue Spotted Mudskipper เหมือนที่เราเห็นที่นี่เลยเหรอจำได้ปะ
What?
อควาเรียมที่เมืองไทยอะที่พารากอนอะ
Is it?
ใช่ปะ
Where?
ที่พารากอนอะ
I don't see nothing.
นี่ไงไม่เห็นเหรอ
Huh?
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
So
อุ้ยอันนี้ปลาสวยนี่ปลาสวยลูก
Yes, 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 yes.
อันนี้เป็น Fire Dartfish แล้วก็มี Variety Goby
Big
หมุยกุ้งนี่สวยจังเลยอ่ะ
ชอบไหมที่นี่มีของไม่เคยเห็นเยอะมากเลยเนาะ เขาทำดีไหม เริ่มต้นทริปด้วยอควาเรียมวันนี้ชอบไหม Good. Do you like it? Yeah. เหมือนเวลา
ว้าว ออก้า
วาเขาคุยกับวา จริง เดี๋ยวเขาก็มาอีกโอ้ยเยอะ เดี๋ยวมีต้องเข้าไปถ่ายรูป แต่เราไม่
Let me stamp.
เฮ้ยฟีก็ซ้ำแล้วสิ เดี๋ยวเราไปได้แล้วอุ้ยที่พื้น
เหยียบไปเลย
But it's gonna have a new bigger.
It's like a stars เอามา
เฮ้ยเสียงมาแล้ว เสียงมาแล้วโลมาเหรอ
มาที่พื้นลูก
ฟองอากาศที่พื้น ลองเดินวนตามมาเนี่ยมันอยู่ที่มามีก็มีเนี่ย
มีเสียงประมาณนี้เหรอ ว้าว
อุ้ยมีปลาด้วย
โอ้โห
You open your mouth. Mommy, you see, it's not a hamburger, it's a strawberry.
Oh, sorry.
เรากำลังมาเจอกับเพนกวิน มันมาดูสิใกล้มากเลยนะ มาดูใกล้ๆเลยมาดูใกล้ๆทำไมอ่ะ
No.
นี่ไม่มีกระจกกั้นเลยมานี่มา
ใกล้มากเลยนะ
Ooh.
หนึ่งสองสาม
ว้าวเพนกวิน
อ้าว
Cool.
เฮ้ยเหมือนบินเลยมาดูปีกตัวนั้นสิตัวกลางอ่ะเหมือนบินไหม การว่ายน้ำก็เหมือนการบินใช่ไหมคะ ว้าว นั่งไป เห็นชัด อันนี้แบบลูกมัน
เร็วมากเลยวิ่งแล้ว
ลงมาตั้งแต่ชั้น 4 3 2 1 มาถึง B1
เข้าไปจอ
ไม่มีอะไรหยุดผมได้นอกจากจอ เป็นแบบ3มิติเลยนะ โอ้โห เป็น3มิติเลย ยืนดูนิ่งเลย ทานุกิเหรอลูก อึ้งไปเลยครับ ไก่ทอดของอันวา ที่ร้านซุปเคอรี่ เทรเชอร์ ถ้าเป็นไก่ทอดที่ฮอกไกโดเขาเรียกว่าซังกิ
เมื่อกี้ก็กินนักเก็ตชีสมา นาหนูหิวแล้วลูก
ซุปเคอรี่อันนี้เป็นแบบไก่ต้ม ส่วนนี้เป็นไก่ทอด
จบคลิปนี้ต้องปิดเลย อืม อร่อยมาก
ซังกิ คาราเกะ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ เราไม่รีวิวอ่ะ ไม่รีวิวแทน
อืมอร่อยมากไก่นุ่มมากเนี่ยจุยซี่ด้วย จุยซี่แล้วก็นุ่มแล้วก็ แป้งกรอบแบบกรอบเบาไม่ได้กรอบแข็ง ไม่มีบาดไม่บาดไข่ดาว
จ้ะ เป็นคาราเกะแบบฮอกไกโดเขาเรียกว่าซังกิ
เบากรอบดี
เรามีจะรีวิวซุปเคอรี่ไหมครับ
คือซุปเคอรี่มันเหมือนมีกลิ่นอะไรดองๆเยอะ อุ้ยเหมือนกลิ่นไอ้เนี่ย ผักดองอ่ะมันลงไปในน้ำแล้วแบบกลิ่นมันนำก็อร่อยดีแต่ว่าที่กินอีกร้านหนึ่งอันนั้นอ่ะ อร่อยกว่ามันจะเป็นกลิ่นแบบผักทอดนำ
อีกร้านคือร้านกาลาคุ
อืมผักทอดนำอร่อยแต่ว่าคนเยอะ อันว่าต่อคิวไม่ไหว
นี่เราอยู่ที่ Science Center Sapporo
น้ำมา
ว้าว นี่เราออกไปข้างนอกแล้วเหรอเนี่ย
ออโรราลูก เห็นไหมเห็นออโรราไหม อ๋อ นี่มาอาหาร อาหาร อาหารเข้ามาในป่า